สวัสดีค่ะสีแพทย์จากอีแตนเพชรสมบูรณ์ค่ะ วันนี้นะคะก็มีอีแตนอีกหนึ่งรุ่นที่จะนำมาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมกันนะคะ วันนี้เป็นอีแตน4ล้อรุ่นกลางนะคะ มาพร้อมกับชุดเครื่องเสียง ซึ่งคันนี้นะคะก็จะเป็นรถที่จะเตรียมส่งมอบลูกค้าที่อำเภอโนนไทยค่ะ จังหวัดนครราชสีมา คันนี้เพิ่มเติมในส่วนของสเปคนะคะรวมไปถึงขนาด ในส่วนของเครื่องเสียงกันด้วยนะคะสำหรับราคาเริ่มต้นนะคะอีแตน4ล้อรุ่นกลางคันนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 260,000 บาท เดี๋ยวเราไปชมสเปคและความน่าสนใจของอีแตนคันนี้กันค่ะ สำหรับสเปคและรายละเอียดของอีแตน4ล้อรุ่นกลางคันนี้นะคะ ลูกค้าก็เพิ่มเติมสเปคไม่ว่าจะเป็นชุดเพลาท้ายคันหน้านะคะ ลูกค้าเลือกใช้เป็นเพลาท้ายคันหน้าของ Toyota BU นะคะ เดี๋ยวเรามาชมช่วงล่างกันนะคะคันนี้ก็จะมียางอะไหล่ด้วย1เส้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะยังไม่ได้ใส่ยางอะไหล่ ขนาดคัสซีนะคะเป็นเหล็กรางน้ำใหม่ขนาด 5 นิ้ว ชุดแหนบค่ะเป็นแหนบใหม่แบบ7เซนนะคะ ชุดเพลากลางใหญ่ ๆ แบบนี้ค่ะ ชุดเกียร์นะคะ ลูกค้าเลือกใช้เป็นเกียร์ Toyota รุ่นนี้นะคะเป็นเกียร์ Toyota 3L นะคะ slow เป็น slow แยกแบบ Toyota 5L สำหรับ รถทุกคันที่มีการติดตั้งเครื่องเสียงนะคะ เราจะเพิ่มแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ เพื่อที่จะให้กำลังไฟในการใช้ได้เหมาะสมนะคะ กับการใช้ งานของเครื่องเสียงนะคะ ชุดเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์คูโบต้า ZT155DI ชุดเครื่องเสียงนะคะ ที่ลูกค้าเพิ่มเติมกันเข้ามา พวงมาลัยวงใหญ่นะคะ ปรับระดับได้ค่ะ ในห้องโดยสารนะคะ กว้างขวาง ขออนุญาตไม่เปิดเพลงนะคะ เพราะว่า จะโดนในเรื่องของลิขสิทธิ์นะคะ ขนาดยางค่ะ คู่หน้าเป็นยาง 700 ขอบ 16 คู่หลังลูกค้าเพิ่มเติมสเปคกันเข้ามาเป็นยาง 825 ขอบ 16 นะคะ ชุดแตรนะคะ ลูกค้าก็เพิ่มเติมกันเข้ามาเป็นแตร ด่วนนะคะ แบบ 2 ปากด้านบนนะคะ วันนี้เก็บ คลิปในช่วงมืดๆนิดนึงค่ะ ระบบเบรกนะคะ ก็จะเป็นเบรกน้ำมัน อันนี้ก็นะคะเป็นไฟถอยนะคะ ความสวยงามในแบบของอีแตนเพชรสมบูรณ์ของเราค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ อยากจะได้รถอีแตนงานคุณภาพไว้ใช้งานกันนะคะ ฝากติดตามผลงานของอีแตนเพชรสมบูรณ์ของเราด้วยนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะจะรองรับการบรรทุกได้ไม่เกิน6ตันนะคะสัดส่วนของกระบะค่ะความกว้างอยู่ที่1เมตร70ค่ะความยาวของตัวกระบะ3เมตร30นะคะความสูง1เมตร40รวมเหล็กเสริมด้านบนก็จะอยู่ที่1เมตร50เซนนะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับสเปคของอีแตน4ล้อรุ่นกลางคันนี้นะคะหวังว่าคงจะถูกอกถูกใจสำหรับลูกค้าหลายๆท่านที่กำลังมองหาอีแตนไว้ใช้งานกันนะคะสำหรับชุดเครื่องเสียงนะคะคันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมกันอยู่ที่มูลค่า 20,000 บาทนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะได้อีแตนงานคุณภาพของเราไว้ใช้งานกันอีแตนเพชรสมบูรณ์ของเราค่ะเปิดบริการอยู่ที่อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาเรามีอีแตนหลากหลายรุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงานกระบะไม้ที่สวยๆแบบนี้นะคะก็เป็นเอกลักษณ์ของอีแตนเพชรสมบูรณ์ของเรานะคะเป็นความสวยงามในแบบอีแตนโคราชของเราค่ะในส่วนของการจำหน่ายนะคะช่องทางการจำหน่ายเราจำหน่ายกันทั้งแบบเงินสดค่ะเราไปถึงลูกค้าท่านใดที่เป็นลูกค้าธกส.ก็สามารถซื้อผ่านระบบสินเชื่อธกส.ได้ทุกสาขานะคะท่านใดที่ต้องการอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมหรือต้องการขอใบเสนอราคานะคะ ในยุคของการเสนอราคาที่ทันสมัยแล้วก็รวดเร็วนะคะโดยการเสนอราคาผ่านในส่วนของ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง LINE นะคะหรือว่าจะเป็น Facebook นะคะก็สามารถติดต่อกับเรากันเข้ามาได้นะคะหรือว่าต้องการอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะก็กดสอบถามกันเข้ามาได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์นี้ค่ะ 044006684 นะคะฝากติดตามผลงานของอีแตนเพชรสมบูรณ์ของเราด้วยค่ะ ค่ะสำหรับหนึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะสิแพรและอีแตนเพชรสมบูรณ์ก็คาดหวังว่าคงจะถูกอกถูกใจแล้วก็อาจจะช่วยทำให้ลูกค้าหลายๆท่านนะคะที่กำลังมองหาอีแตนคุณภาพไว้ใช้งานกัน เป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอที่ช่วยเพิ่มในเรื่องของการตัดสินใจนะคะอยากจะได้อีแตนงานคุณภาพนะคะอย่าลืมติดตามผลงานของอีแตนเพชรสมบูรณ์ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube ค่ะหรือจะเป็นช่องหน้าเพจนะคะ Facebook วันนี้สีแพรและอีแตนเพชรสมบูรณ์ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมหนึ่งคลิปวิดีโอนี้วันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ